อุ้ยทุกคนมันน่ากินมาก อืมเฮ้ยอร่อยนะทุกคน มันมันหอมหอมเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็มอร่อยมากทุกคน
สวัสดี อี พี สอง ค่ะ แพลวนะคะ fasting ไม่ได้นะเมื่อวานแอบกินเต้าหู้แล้วก็ผลไม้ไปนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็ตื่นตีห้าครึ่งค่ะ รายการครัวตีสี่ของเรานะคะ เป็นรายการที่แพลวเนี่ยตั้งใจจะลดน้ำหนักจาก เก้าสิบ ไปจนถึง ห้าสิบแปด ค่ะ โดยวิธีการตื่นตีสี่มาออกกำลังกาย แล้วก็ fasting นะคะ หกทับสิบแปด ค่ะ ช่วงที่เราได้กินนะคะ เราก็จะทำเมนูเลิศหรูอลังการดาวล้านดวงมากินกันค่ะ ซึ่งเมนูในวันนี้ก็คือมาม่าเจ๊โอค่ะ แต่แพลวขอตัวไปออกกำลังกายก่อนแล้วมาเข้าครัวกันค่ะ
ครัวตีสี่แต่ไม่ได้ตื่นตีสี่แล้วมันจะเป็นครัวตีสี่ได้ไงนะแพรว
ก็คือเราอ่ะจะทำกันทั้งหมด แปด เดือนแล้วก็ลดน้ำหนักจนเหลือ ห้าสิบแปด กิโลใช่ไหม ทุกคนอาจจะได้เห็นพัฒนาการของน้องแพรวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราสามารถตื่นตีสี่ได้จริงไงคะรอเลิกรอใช้รอความสำเร็จค่ะ เฮ้ยทุกคนมันสำเร็จจริงๆนะ วันนี้หนัก เก้าสิบ แล้วเมื่อวาน เก้าสิบเอ็ด ใช่ป่ะมาดูวันนี้ค่ะ
เก้าสิบจุดสี่ห้า
สวัสดีค่ะ วาร์ปมาที่แมคโครค่ะ วันนี้นะคะทำบะหมี่เจโอ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นอกจากจะเป็นทะเลหรือว่าไข่ที่แบบเป็นไข่เอสเพียวนะคะ ก็คือชออามอชามค่ะ ชามสีสแตนเลสนะคะ เราก็เลยเนี่ยเลยค่ะ มาถึงแมคโครเลยค่ะ คลิปเรานะคะ ก็คือต้องสุดเนาะ ไม่สุดก็คือไม่ทำค่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะทุกคนไปกันค่ะ
ทุกคนเจอแล้ว เยอะมากเลย จริงๆอ่ะ อันเนี้ยก็น่าซื้อนะ เอ แต่อันนี้เอาไปทำชาบูได้ด้วยนะ นี่ตัดสินใจซื้อหม้อชาบูนะคะ
เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราต้องล้างหอยก่อนนะคะ นี่ไซส์ใหญ่มาก เราจะเลือกนะคะ เฉพาะสีส้มๆ เห็นไหมคะ จัดไปห้าตัวนะ เจ โอ พรีเมียมนะทุกคนดูปลาหมึกไซส์ใหญ่มาก นี่ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งแม่น้ำสดๆ ตายเมื่อวาน <laughs> รอบนี้อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่เท่าทะเลถังนะ เพราะว่าหม้อมันใหญ่อะ <laughs> กลัวแบบว่า กลัวที่วางมันจะไม่เต็มอะทุกคน หม้อชาบูเลยอะทุกคนคะ ต้องใส่ผักนิดนึง เมื่อวานไม่ได้กินผัก เห็ดมาทั้งสวนจ้ะ เครื่องต้มยำนะคะ อัศจรรย์มาก มีแต่ตะไคร้ ตอกไข่สิบลูก เหลือสามลูก นอกนั้นไข่แดงแตกหมด ฝานอันนี้ให้พี่ติงทำนะคะ ไม่งั้นนิ้วเหลือเก้านิ้วค่ะทุกคน อันนี้หมูบะช่อนะคะ มันเน้นๆค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ แพรก็จะตัดอัดออกให้หมดเลย แต่ตรงนี้เหลือไว้ เขาจะได้รู้ว่าเขาเป็นกุ้งแม่น้ำกามนะคะ อร่อยแน่รอบนี้ เพราะว่านอนคิดมาสามวันแล้วว่าจะต้มยังไง ทุกคนนี่คือหนวดหมึกนะ ใหญ่มาก เราเอาลูกตาออกแล้วก็เอาถุงดำๆออกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่สองตัว เดี๋ยวเราต้มน้ำให้เดือดนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตะไคร้ไปก่อนนะคะ จริงๆเครื่องต้มยำมันจะมีใบมะกรูดแล้วก็ข่าด้วยเนาะ แต่ว่าบ้านมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ไปก่อน เรานะคะจะลวกทุกอย่างด้วยน้ำต้มยำนะคะ มันจะได้เข้ารสนะคะทุกคน เดี๋ยวทำน้ำต้มยำกันก่อน ใส่พริกเผาลงไปค่ะ โอเคค่ะทุกคน ถึงเวลาใส่นี่แหละค่ะ คาร์เนชั่นนะคะ โห แบบพรีเมียมนะ ใส่ไม่ยั้งเลย เดี๋ยวรอให้ตัวคาร์เนชั่นมันแบบแตกมันนิดนึงนะคะ ทุกคนคะ เราจะลวกทุกอย่างลงในน้ำต้มยำอย่างที่บอกเนาะ เริ่มจากผักนะคะ โอ้ยน่ากินมากเลยกะหล่ำที่แบบสุกๆนี่คือที่สุดกินเข้ากับมาม่ามากเริ่มยุบก็ใส่เห็ดนะคะสังเกตว่าผักจะเยอะมากเพราะว่าเรา fasting นะคะทุกคนคะตอนนี้ผักก็คือยมหมดแล้วนะอร่อยแบบเปื่อยๆเออยุบยุบยมยมภาษาเหนือนี่นะคะเราใช้ตะแกรงช้อนผักมานะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราลวกเนื้อสัตว์ต่อน้ำนี่คือแบบเข้มข้นมากอะทุกคนน่ากินมากทุกคนเหลือจานเดียวเองจากผักสองจานใหญ่ๆนะโอ้โหทุกคนน้ำเดือดแล้วแขกรับเชิญของเราปลาหมึกโอ้ยทุกคน <laughs> เจโอพรีเมียมก็ต้องมานะคะอุ้ยหมึกได้แล้วจ้าลวกกุ้งจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากินมากว้าว ว้าวอุ้ยดูดิกุ้งแบบแค่นี้ก็เต็มหม้อแล้วว่ะทุกคนน้ำลายไหลอ่ะกุ้งสุกแล้วค่ะตักขึ้นมาได้เลย มั่นใจว่าใครหลายคนชอบสิ่งนี้นั่นก็คือหมูบะช่อนั่นเอง เออมันต้องกลมอ่ะทุกคนคะเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากการต้มในน้ำต้มยำมาเป็นต้มในน้ำเปล่านะเพราะว่าหมูอันเนี้ยต้องมีลักษณะสีสวยเป็นสีขาวๆเป็นเนื้อหมูจริงๆวันนี้ที่รักทำหมูให้ด้วยที่รักที่สุดในประเทศชาติเอ้ยทุกคนสีหมูสวยแล้วอ่ะนี่วิธีตักตักยังไงอ่ะ อุ้ยทำไงให้กลมอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วอุ้ยสีหมูสวยจังเลยอ่ะทุกคน
กี่ก้อนจ๊ะ
เอาสิบก้อน
สิบก้อนเลยเหรอ
ลาเล่นหกก้อนทุกคนคะอันนี้คือของอร่อยที่อยากแนะนำเนาะซื้อองุ่นไร้เม็ดมาแล้วเราอ่ะก็เอาเข้าช่องฟรีซไปเลยนะมันจะกลายเป็นเหมือนไอติมองุ่นอืมดูดิอร่อยแบบมากอยากให้ลองนะกราบเลยอ่ะอยากให้ลองจริงๆอ่ะอร่อยจริงๆอืมอืมอืมแพลวไปซื้อมาม่ามาแพ็คหนึ่งนะคะซึ่งแพลวเนี่ยก็คือตัดสินใจไม่ถูกนะคะก็เลยซื้อมาหมดเลยที่เห็นอยู่ในระนาบสายตานะคะซึ่งมันน่าทานมากเริ่มแรกนะคะอันนี้เป็นมาม่าไข่เค็มอันนี้คือกินบ่อยมากเป็น number one ในใจนะคะอันนึงนะคะเป็นมาม่าซอสต้มยำแห้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ากินไม่ไหวอะทุกคนเนซี่ล็อบสเตอร์นะคะคือทุกอันแห้งหมดเลยค่ะแต่จะซื้อมาทำน้ำต้มยำเนาะก็เลยตั้งใจว่าโอเคเอาแต่เส้นแล้วก็เขาบอกว่าเป็นเส้นใหญ่นะคะต้มสี่นาทีแสดงว่ามันน่าจะคล้ายๆมาม่าเกาหลีน่าจะแซ่บไม่ไหวนะคะทุกคนสรุปคือเอาทุกยี่ห้อเลยนะคะทุกคนนิชชินมาม่าอันนี้ยำยำ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยคือการทำให้มาม่าเจโอเป็นมาม่าเจโอก็คือการแต่งจานนะคะทุกคนนี่ทุกคนเพิ่มความแพงนะใส่ผงกุ้งล็อบสเตอร์ของบะหมี่นิชชินใส่มาม่าเข้าไปก่อนเนาะอุ้ยน่ากินแล้วว่ะ ทุกคนน้ำต้มยำเมื่อกี้คืออร่อยมากแบบมากๆการแต่งหน้าก็ง่ายๆเลยนะคะครึ่งนี้จะเป็นพวกเนื้อสัตว์เนาะวางให้เต็มแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไข่กับมะนาวอันนี้คือหลักการนะส่วนเนื้อสัตว์มันมาอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ไข่กับมะนาวตรงนี้โอเคขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ
Okay.
ใช้
เยอะไม่ไหวแพรว่าล้นหม้อแน่เลยอะอุ้ยปลาหมึกปลาหมึกทุกคนแพรกดดันในการแต่งมากเลยอะโอ้ยหมึกหมึกคือถ้าแบบมันอย่างเงี้ยไข่กับมะนาวแค่อยู่ใกล้กันพอทุกคนคะคือแบบยัดไม่ไหวอะ <laughs> หมูสีไม่ได้เศร้านะทุกคนแพรเผลอทำพริกไทยตกอีกแล้วอะแต่อร่อยจริงๆอร่อยเฉยเป็นการแต่งที่กดดันมากเพราะว่ามันล้นมากกลัวไม่มีที่วางไข่ไม่มีที่วางมะนาวแล้วคือแบบตามสูตรคือต้องแปดชิ้นอะยัดยังไงอะ
มาวางทีหลังไหมเดี๋ยวมันลอยจากน้ำ
เออใช่ใช่จับมาคืนนะลูกจับมาคืนนะลูกจับมาคืนนะลูก โอ้ยโอเคทุกคนน้ำร้อนๆเลยนะอุ้ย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 ไปทางอื่นบ้างไปทางอื่นบ้างอุ้ยทุกคนมันน่ากินมาก เจโอวางยังไงคะนี่สวยอ่ะต้องอย่างนี้
โพสไม่ได้
มันใช่เลยมันคือเจโอคือโอมากอะทุกคนคือคือเจโอสุดๆอะอุ้ยตื่นเต้นอะไข่ต่อไปไข่ไข่ต้องยังไงอะอ้าอุ้ยไข่แตกอุ้ยไข่แตกอุ้ยไข่แตก <laughs> เสียใจจังทุกคนพี่ติงบอกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าทีละลูก โอ้ยพระเจ้าได้เลยเว้ยใกล้กันนะแม่ อุ้ย เดี๋ยวเราใส่ผักหนามนะคะอันนี้สูตรเจโอเขาจะแบบไม่หั่นฝอยอย่างนี้นะแต่ว่าแพลวชอบแบบนี้ ทุกคนคือกว่าจะลวกเสร็จแต่ละอย่างคือบอกตรงนะว่าขาแข็งทำตั้งแต่เที่ยงตอนนี้บ่ายสองแล้วเพิ่งเสร็จหิวไม่ไหวอันนี้นะคะก็คือมาม่าเจโอนะหม้อชาบูนะ work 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 ถึงเวลาที่เราจะกินมาม่าแล้วนะเดี๋ยวชิมน้ำซุปกันนะคะทุกคนคนชิมน้ำซุปก่อนอืมดูความข้นดิ อืมโอ้ ทุกคนสมที่รอคอยมากคือเข้มข้นมากคือแบบมันมันหอมหอมเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็มอร่อยมากทุกคนแบบคืออร่อยที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยเป็นคนทำต้มยำมาแบบบ่อยมากๆนะน่าจะมากกว่าร้อยหม้ออีกไหมพี่ติงเพราะเรากินกันแทบทุกอาทิตย์เลยทำเองอะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ยคือข้นสุดอะไรสุด เฮ้ยแบบแค่น้ำซุปก็คือแบบตายแล้วอะ โอ้ อร่อยไม่ไหวคนคะเดี๋ยวเราจะคีบเส้นจากตรงนี้เลยคนดูให้ไข่มันแตกให้ดูก่อน อือหืออือหือ เส้นขึ้นมาทุกคน อุ้ยควันควันเห็นควันไหมมาดูนะคะว่ากินตรงไข่แบบเป๊ะๆเลยจะนวลขนาดไหน โอ้ นวลมากตอนแรกสงสัยว่าแบบต้องเอสเพียวหรือเปล่าแต่แบบคิดว่าน้ำมันร้อนอยู่แล้วเนาะมันก็น่าจะเหมือนไข่ลวกอะไรเงี้ยอืม เส้นแบบเกาหลีนิดๆอ่ะอร่อยมากอ่ะให้ดูเส้นทุกคนเดี๋ยวให้ดูเส้นดู เมื่อกี้เจอมะนาวฝานหนึ่งชิ้นมันอาจจะมีรสฝาดนิดแต่ว่ามันแบบมันเจ้มจนมากอะทุกคนโอ้โหเป็นการกินมาม่าที่สวรรค์ที่สุดในชีวิตแล้วอะแล้วคือเมื่อกี้โดนผักผักหวานไม่ไหวแบบหวานมากเฮ้ยตากล้องตากล้องน้ำตาไหลแล้วอะเรามากันที่ดงปลาหมึกนะทุกคนคนกินหมึกคือหมึกมันตัวใหญ่มากแล้วมันก็สดเด้งกำลังดีแบบไม่สุกเกินไปอะคือหมึกเนี่ยเราเอาไปต้มกับน้ำต้มยำใช่ไหมรสชาติมันคือแบบต้มยำต้มยำอะทุกคนไม่เกินจริง
รสชาติเข้มข้นแล้วแบบว่าเราซอยอันนี้ไว้เนาะตะไคร้อ่อนอ่ะโหโคตรเข้าอ่ะ
รสชาติเป็นไงถามจริงอร่อยแบบที่น้องแพรบอกเลยไหมอร่อยแบบตบโต๊ะเลยไหมพี่ติงพี่ติง
อืม อืม ยังไม่เสร็จ
พี่ติงไม่อยากถ่ายแล้วพี่ติงบอกว่าขอปิดคลิปได้ไหมแต่แบบเราต้องรีวิวกุ้งด้วย <gasps> มันกุ้งทุกคนคะน้ำเข้าไปในหัวกุ้งเดี๋ยวเราแบบมาลองชิมกัน โอ้ โอ้ หืมน้ำต้มยำเขาเข้าไปหมดเลยนะแม้กระทั่งข้างในเนี้ยคือแบบเป็นรสแบบต้มยำไม่ไหวอะทุกคน อืมเฮ้ยอร่อยนะทุกคนน้ำมันเข้าไปในเนื้อเลยอะดูดิทุกคนคะดู อืมเมนูนี้จะเป็นเมนูที่แบบทำรับแขกไม่ว่าจะเป็นแขกที่เป็นเพื่อนหรือเป็นพ่อแม่หรือเป็นคนต่างต่างชาติเมนูนี้เราจะทำให้เขากินค่ะถ้าเพื่อนแบบจากญี่ปุ่นมาซึ่งไม่มีนะคะมากินอันเนี้ยต้องน้ำตาไหลแน่ๆทุกคนหมูนี่คือแพลทำแบบมั่วมากอะทุกคน การทำพริกไทยตกไม่ใช่เรื่องที่ร้ายนะเรื่องดีนะอร่อยแล้วขอหอยบ้างหอยนี่ต้องราดน้ำเข้าไปก่อน
อ่าทุกคนคะหอยขออนุญาตใช้มือนะ มือล้างเรียบร้อยแล้วนะทุกคนพอรู้ว่าจะทำรายการเนี้ยไปทำเล็บมาด้วยนะโอเคทุกคนกินแหละ
หอยแมลงภู่นี่น่ะน่าจะอร่อยน้อยกว่าเขาเพราะว่ามันเป็นแช่แข็งมาทุกคนแต่ก็อร่อยอยู่ดีแต่ไม่ใส่ก็ก็ได้
โอเคค่ะทุกคนคือวันนี้นะคะอาจจะกินมุมมามนิดนึงนะเพราะว่าแพลวเนี่ยหิวข้าวมากๆเลยเนาะเราทำกันตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองแต่ว่าสูตรเนี้ยคืออร่อยมากถ้ามีเวลาก็คือทำชิวๆนะคือแพลวอ่ะจะใช้การล้างทุกอย่างให้สะอาดเนาะแล้วก็ลวกไปกับน้ำต้มยำเลยนะทุกคนในเนี้ยเราบอกเลยว่าน้ำตาลศูนย์ช้อนไม่มีการใส่น้ำตาลใดๆเลยแต่แบบหวานเหมือนใส่น้ำตาลมาประมาณแบบห้าช้อนอะไรเงี้ยสูตรนี้ที่จะอร่อยแบบนี้ก็คือหนึ่งลวกทุกอย่างลงในน้ำต้มยำเว้นแค่หมูนะคะลวกเสร็จอะเราก็มาปรุงรสใหม่แล้วก็มาเทใส่ปรุงเพิ่มเพราะว่าน้ำมันงวดไปแล้วไงอร่อยไม่ไหวจริงๆอร่อยจริงๆคือเอาตรงๆไหมแค่น้ำต้มยำกับเส้นมาม่าและไข่สองฟองคือจบวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวปิดคลิปไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนนะคะก็จะมีความสุขกับมาม่าเจโอนะคะในสูตรที่เราทำนะคะก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเนี่ยจะไปรีวิวร้านเจโอด้วยนะเพราะมั่นใจว่าต้องอร่อยกว่าเราแน่ๆเพราะมีทั้งกันเจียงภูหมูกรอบอะไรอย่างนี้ค่ะขอตัวไปทานกันนะใครที่ชอบครัวตีสี่นะคะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักของแพรวนะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ไว้ได้นะคะยังไงนะคะปีหน้านะคะทุกคนจะได้เห็นแพรวจากเก้าสิบเหลือห้าสิบแปดสวยๆจุกๆค่ะสาธุบ๊ายบาย